สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Friday Night Funkin' นะครับ เป็น mod Tweedle Finger แต่ว่าเปลี่ยนไป ไม่ใช่ V1 แต่ว่าเป็น V2 เป็น V2 นะทุกคน เนี่ย จะสังเกตว่าเสียง สังเกตว่าไอตัวแม็กมันเสียงเปลี่ยน เนี่ย ไอตัวที่อยู่ฝั่งเนี้ย เนี่ยเสียงมันเปลี่ยน ก็คือมันเป็น V2 เลยทุกคน ผมโหลดจากไฟล์ ZIP เนี่ย เออโทษทีครับ มันจะมีเสียงรบกวนเพราะว่าผมแกว่งช้าแล้วคืนเอาช่างมันเย็ด ท่าโคตรแปลกอะ ดูว่าหมาเต้นอยู่กลางสนาม ผมจำได้ตัวนี้มันชื่อแม็กดีไซน์บลู โอ้โห อันนี้ของแท้นะทุกคน มันก็เหมือนของแท้อยู่นะ แต่ว่ามันเป็นของปลอมที่ต้องแตะไฟล์ วันหยุดทุกคนไปทำอะไรกันบ้าง ช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อย จะบอกว่า cutscene ก็เปลี่ยนไปนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอดู cutscene เป็นไง นี่ เฮ้ย ท่าโคตรเหมือนอะ อ๋อ แม็กดีไซน์โบรรู้สึกผิด แล้วทีนี้ก็แยกออกจากไอ้นี่ เฮ้ย เฮลแม็ก โห <laughs> หน้ามัน หน้าชิคเก้นนักเก็ต โอ้โห โอ้ เข้าไปกอดอย่างอบอุ่น แม็กงงเลย I am sorry สำหรับเรื่องทุกอย่าง ไม่ มันไม่ใช่ความผิดนาย เออ นี่แหละกอดแบบ อันนี้คือ good ending แต่ว่าเกมนี้ไม่มี bad ending หรอก เขาทำแต่ good ending Mac and Chicken Nugget very happy อะไรไม่รู้ <laughs> มีความสุขกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้จบลงไปแล้วนะครับทุกคน สำหรับ Shadow Finger ใครอยากให้มาทำอะไรอีกจัดมาครับผม เดี๋ยวผมจะจัดให้ตามคำขอ แต่ว่าไม่มี link เหมือนเดิม เพราะว่า คือมันออกให้เอง เอ้า what the fuck แล้วผมไปกดอะไรวะ แล้วคือผมไม่ได้ทำอะไรนะ ผมพูดกับคนดูอยู่ สงสัยมันรำคาญมั้ง เออ ช่างมัน ก็นะ ใครอยากให้ทำอะไรอีกจัดมา แต่ว่าผมไม่มี link นะ เสียใจด้วย ผมไม่มี link เว้ย ผมวาง link ไม่เป็น มันต้องสมัครก่อน เออ แค่นั้น วาง link ไม่ได้อะ วาง link แล้วแบบไม่ได้สมัครอะ คือมันมีแต่บรรทัดแรกเองอะ มันไม่มีบรรทัดที่สอง บรรทัดที่สาม แล้วทีนี้มันก็ไม่รู้ เอาไป search ใน Google ดูทุกคน มันจะไม่เห็น อ่ะ บ๊ายบายทุกคน